เอาซูมไปซูมไป โอ้ยหัวใหญ่วะ
อืม
โอ้
โอ้ เป็นว่าสัก
โอ้ย
โอ้หัวนี่อุ้ยหลายหัว
ปาด
ดกดกดกด
สุดยอดเลยพี่น้อง
ดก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 
โอ้ยเงาเนี่ย
สามอัน คนเดียวพอเลย
โอ้ย สุดยอดเลยมันโอกินาวะพี่น้อง
อุ้ยเขาหัวใหญ่เนี่ย ใช่ว่าแปดเดือนมันแม่นอยู่นี่
อ่าได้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 เอานั่งลงนั่งลง
แล้วอะไรกัดมันอ่ะเป็นรูอ่ะ
อาจจะเป็นพวกกระรอกมันหนอง
นอน
โอ้ยน้องหัวยังไงพี่น้อง
อันนี้คือมันอะไรญี่ปุ่นปะ
มันญี่ปุ่น
ใช่ไหม ใช่ที่เราเอามาจากฟาร์มไหม
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมเสียงอ่ะความเป็นเสียง